สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะจัดประชุมด่วนรับมือคำตัดสินของศาลโลกคดีเขาพระวิหารกรณีพิพาทระหว่างประเทศกัมพูชาและประเทศไทยพร้อมรับสถานการณ์หากเกิดการประทะขึ้นค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเข้าร่วมประชุมด่วนเรื่องข้อพิพาทเขาวิหารระหว่างประเทศกัมพูชาและประเทศไทยณห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีรวมถึงประชุม conference ทางวิดีโออินเทอร์เน็ตร่วมกันในแปดจังหวัดชายแดนซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นการเตรียมอพยพชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบห้า หมู่บ้านตลอดบริเวณแนวชายแดนพร้อมหลุมหลบภัยเพื่อให้พ้นจากรัศมีการทำลายล้างของอาวุธระยะไกลและความปลอดภัยของชาวบ้านอาหารอุปโภคบริโภคการติดต่อสื่อสารการก่อวินาศกรรมในพื้นที่จากผู้ไม่หวังดีอาศัยช่วงเหตุการณ์โกลาหลนี้ในการก่อการร้ายจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมหากเกิดการประทะกันขึ้นหลังจากการตัดสินคดีเขาพระวิหารของศาลโลกค่ะ